สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rock U นะครับ รายการที่จะทำให้เรื่องดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมครับอาจารย์พีทนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเรื่องสเกลและกันเรื่องวิธีการวอร์มที่ที่เวลาผมไปเรียนมา แล้วก็เราก็ได้ใช้ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเนาะแล้วก็เหมือนกับพอเราใช้สเกลเนี้ยครับแล้วผมจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการได้ไล่วอร์มตั้งแต่โน้ตต่ำจนถึงโน้ตสูง เพราะว่าสเกลเนี้ยมันจะมีความกว้างมากถ้าเทียบกับอย่างอื่น สมมติสเกลทั่วไปเราอาจจะ ลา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  ลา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  ลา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 แต่อันนี้ อันนี้จะเป็นสเกลยาวครับ ลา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  ลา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  คราวนี้เดี๋ยวเวลาตอนจะให้วอร์มจะให้ไม่ร้องออกมาเป็นเป็นคำอย่างไม่เป็นลาอย่างเมื่อกี้เนาะจะให้เป่าปากครับเป่าปาก ถ้าเกิดใครทำไม่ได้ ลองยกปากดู จะทำให้ง่ายขึ้นยกก็คือยกตรงเนี่ยครับใต้ใต้ริมฝีปาก จะรู้สึกเหมือนกับเราก็หายใจออกปกติธรรมดา และใส่เป็นโน้ต เดี๋ยวจะลองให้วอร์มอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะไล่จากต่ำไปสูงซึ่งในด้วยความที่สเกลมันกว้างเนี่ยเราก็จะได้ไปไม่เยอะหรอกแต่เราจะลองขึ้นลงขึ้นลงไปด้วยกันนะครับ จะสังเกตว่าหลังจากที่เราขึ้นจากต่ำขึ้นไปสูงนะครับเอ่อเสียงเราเนี่ยมันทั้งอยู่ในโทนที่เป็น chest chest voice ก็คือตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรง mouth mouth tone แล้วก็ยังขึ้นไปถึง head tone คือเสียงหลบด้วยฉะนั้นในสเกลนี้ครับเราจะใช้ครบทั้งสามแบบจุดสำคัญในการที่เราจะวอร์มนี้เราสังเกตตัวเองนะครับว่าว่าเราเชื่อมต่อมันอย่างแนบเนียน สำหรับบางคนอาจจะเป็น จะได้ยินเสียง ขาดตอนลองทำไปเรื่อยๆลองแต่สังเกตเสียงตัวเองเวลาวอร์มนะครับว่าว่ามันขาดตอนแล้วเอ๊ะเราจะต้องปรับความรู้สึกยังไงอันนี้เป็นความรู้สึกเฉพาะบุคคลซึ่งถ้าผมอธิบายไปบางคนอาจจะเข้าใจบางคนอาจจะไม่เข้าใจอย่างสำหรับผมตอนแรก ถ้าเกิดผมเจอช่วงช่วงที่มันรู้สึกขาดตอนนะครับผมจะใช้ความรู้สึกให้เสียงมันเข้าไปลึกขึ้น อันนี้จะต้องเกิดจากการฝึกฝนแล้วนะครับ แล้วก็ทำบ่อยๆเรื่อยๆ แล้วกล้ามเนื้อของเรามันก็จะจำได้ เราก็จะทำได้ครับ เพราะว่าผมก็ทำมาแล้วแล้วก็ได้ครับ พบกับรายการ Rock U ได้ใหม่ในช่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์พีทก็ขอลาไปก่อนนะครับ